แบบนี้ปรับหลังขึ้นปรับหลังลงง่ายๆ โดยไม่ต้องลงจากเตียงด้วยใครจะรับตะกร้า2ที่แม่ค้านั่งอยู่ ปรับอัตโนมัติไม่ต้องลงจากเตียงค่ะ จะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้นะคะ ปรับอย่างนี้เลยนะ พับลงมานะคะ ลูกค้าแล้วก็กางขาออกนะคะ จากนั้นก็หงายออกไปเลย เห็นไหมหงายได้แบบนี้เลย เวลาจะเอาขึ้นนะคะ ก็ดึงขึ้นเลยแบบนี้เลยนะคะ ดึงได้ทั้งหมด6 step นะ อันนี้คือ step ที่2แล้วนะ3 4 5 และ 6ทำได้6 step แบบนี้เลยทุกคน6 step เนี้ยคือ step ที่ 6 จะเป็นนั่งหลังตรงเลยนะคะ กรณีแบบใครจะนั่งหลังตรงนั่งทำงานนะคะ ก็จัดไปเลย ใครจะนอนนอนหงายได้แบบนี้ค่ะทุกคนนะ วินอน <laughs> นอนดีนอนสบายนอนหงายแบบโอบรับรอบตัวแบบนี้เลย กว้าง 60 เซนนะคะ ตัวนี้กว้าง 60 เซนติเมตร ยาว 180 เซนติเมตรนะคะ รับน้ำหนักได้ไม่เกิน 150 กิโลกรัม ใครจะกดกดได้เลยนะคะ อยู่ตะกร้าที่ 2 ตัวเลือกที่ 2 นะ 60 คูณ 180 นะคะเพื่อนๆ นะคะ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ